สวัสดีครับ ผมคุณฉุยนะครับ สมศักดิ์สงวนทรัพย์นะครับ วันนี้ถือโอกาสเป็นตัวแทนของช่องคุณฉุยแชนแนลนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันกด subscribe นะครับ ช่องนี้ตอนนี้เราทะลุ สองหมื่น sub ไปเป็นที่เรียบร้อย ถือว่า ผิดคาดอยู่เหมือนกัน และ เราจะมุ่งมั่นนะครับ เดินหน้าไปถึง สามหมื่น sub ให้ได้ในเร็ววันนี้ครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมในช่องนี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปเยอะ ผมสัญญานะครับ ผมและทีมงานนะครับ จะ รวบรวมข่าวสาร เท่าที่เป็นไปได้ จะค้นคว้านะครับความเคลื่อนไหวนะครับสถิติเรื่องราวต่างๆของฟุตบอลมานำเสนอทั้งช่วงของการไลฟ์สดและในอนาคตเราน่าจะมีเป็นคลิปเป็น อี พี ต่างๆ มานำเสนอนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดไปครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลนะครับ ช่องของคอบอลตัวจริงนะครับ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดินลงสนาม เป็นเวอร์ชั่นตามดูบิ๊กแมตช์นะครับ พูดถึงบิ๊กแมตช์ฟุตบอลลีกยุโรปสุดสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากเกมเอลกลาซิโก้ที่บาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริด ใน วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมแล้วนะครับ ยังมีเกมบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ใน คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คู่นี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเพราะแมนเต็ดแม้ว่าช่วงหลังนะครับ ฟอร์มอาจจะดูไม่ดี แต่ก็ชนะมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาเจอกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ที่ไปไปพักหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับ มาคืนฟอร์มเก่งแล้ว ที่สำคัญก็คือว่า ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แล้วก็มีเกมที่ทางแมนซิตี้ก็ยังคาใจอยู่ก็คือเกมที่ไปแพ้แมนยู หนึ่งสอง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และเกมเนี้ย เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าจบเกมนี้ นะครับแมนเชสเตอร์จะสีอะไรนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก จะเป็นสีแดง หรือจะเป็นสีฟ้า หรือจะเป็นสีผสมกันนะครับ แดงผสมฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันในทุกแง่มุมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับใครที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับ และท่านที่ต้องการจะร่วมสนับสนุนเพจและช่องนะครับ ตอนนี้ผ่าน สาม ช่องทางได้ครับ หนึ่ง ทาง Super Chat สอง Super Sticker และ สาม ผ่านทาง คิว อาร์ Code นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ได้เลย หรืออย่างน้อยๆนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กันออกไปนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เกม Manchester Derby Match นะครับ เกมนี้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สองทีมนี้ก็จริงๆเนี่ย ก็มาเป็นคู่ปรับมาเป็นคู่รักคู่แค้นกันในในช่วงหลัง แต่โอเคแหละ อยู่ในเมืองเดียวกันก็เจอกันเมื่อไหร่ก็เข้มข้น แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ แมนยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมระดับท็อป แมนซิตี้เนี่ยเป็นเป็นทีมระดับรองๆลงไปแต่ว่า สิบ ปีหลังเนี่ยแมนซิตี้ยกระดับขึ้นมาโดยเฉพาะในยุคที่เป๊ป กวาร์ดิโอลามาเป็นผู้จัดการทีมแมนซิตี้ดูจะเหนือกว่าแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูผลงานการพบกันโดยรวมเลยนะครับตั้งแต่มีการก่อตั้งพรีเมียร์ลีก ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม นะสองทีมนี้เจอกันมาทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด แมนยูเนี่ยชนะถึง ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยชนะ สิบแปด นะครับ เสมอกัน เก้า นัดเพราะฉะนั้นสถิติเนี่ยแมนยู ก็ยังดูข่มนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยแมนซิตี้ก็เริ่มเริ่มทำสถิติไล่จี้เข้ามาแล้วทีนี้เรามาดูนะครับในการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับ เกิดขึ้นนะครับในสองฤดูกาลหลังสุดนี้แหละเพราะฤดูกาลที่แล้วสามนัดที่เจอกันมี เอฟ เอ คัพ นัดชิงอยู่หนึ่งนัดนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับแมนซิตี้เนี่ยชนะแมนยูไปกลับเลยนะครับ สองศูนย์ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ สี่ต่อหนึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมและฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมไปถึง เอฟ เอ คัพนะครับก็เป็นซิตี้ชนะสองแล้วก็แมนยูชนะหนึ่งนะครับเราไปดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับในเกมพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่แล้วเกมแรกที่เอติฮัดสเตเดียมสองตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเกมนั้น แมนซิตี้นะครับชนะแมนยูไนเต็ด หกประตูต่อสามมีถึงเก้าประตูในเกมนั้นและสองหนุ่มนี้นะครับเออร์ลิงฮาลันกับฟิลโฟเดนทำสถิติขึ้นมานะครับด้วยการทำคนละหนึ่งแฮตทริกครับเกมวันนั้นฟิลโฟเดน ทำแฮตทริกนะครับยิงประตู หนึ่งศูนย์ นาทีที่แปดนะครับประตู สี่ศูนย์ นาที สี่สิบสี่ แล้วก็ประตู หกหนึ่ง นาที เจ็ดสิบสาม ส่วนเออร์ลิงฮาลันนะครับทำสามประตูเป็นลูก สองศูนย์ นาที สามสิบสี่ ลูก สามศูนย์ นาที สามสิบเจ็ด แล้วก็ประตู ห้าหนึ่ง นะครับในนาทีที่ หกสิบสี่ ขณะที่แมนยูไนเต็ดนั้นมาได้ประตูนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยแมนยูโดนไป สี่ศูนย์ นะครับและครึ่งหลังเนี่ยมาได้ประตูตีไข่แตกจากอันโตนี่นาที ห้าสิบเก้า ไล่มาเป็น สี่หนึ่ง หลังจากนั้นอองโตนี่มาร์กซิยาวนะครับมาทำสองประตูช่วงท้ายเกมประตูไล่มาเป็น หกสอง นะครับนาที แปดสิบสี่ แล้วก็ประตู หกสาม เป็นลูกจุดโทษนะครับในช่วงทดเวลาก็ทำให้สกอร์ไม่ได้ขาดลอยมากนักจากที่ตามหลัง ศูนย์สี่ ในครึ่งแรกแมนยูจบเกมด้วยการแพ้ หก ประตู อ่าสามประตูต่อหกนะครับ เกมที่สองนะครับเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเกมนั้นแมนยูเอาคืนนะครับชนะแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนมกราคมนะครับสิบสี่มกราคมนะครับแมนยูชนะแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่งซึ่งเกมนั้น ก็มีประเด็นดราม่าคือ แมนซิตี้เนี่ยบุกแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากลูกโหม่งของ แจ็คกรีลิชนะครับนาทีหกสิบแต่หลังจากนั้นเนี่ย แมนยูไนเต็ดนะครับมีฮึดขึ้นมาแล้วไปได้ประตูตีเสมอนะครับจากบรูโน่แฟร์นันด์นาทีที่เจ็ดสิบแปดซึ่งจังหวะเนี้ยก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า มาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่เป็นคนพยายามจะพุ่งเข้าไปเล่นอ่ะแล้วก็เหมือนขวางทางวิ่ง มานูเอล อาคานจีกองหลังของของแมนซิตี้ที่พยายามจะไล่มาเนี่ย มีส่วนกับการเล่นหรือไม่แต่ผู้ตัดสินทีมงานผู้ตัดสิน วี อาร์ ตีความว่าไม่มีส่วนกับการเล่นและแรดฟอร์ดก็ปล่อยให้บรูโน่แฟร์นันด์เป็นคนเล่นแล้วก็ยิงเข้าประตูไป ก็เป็นที่ถกเถียงนะครับแต่สุดท้ายผู้ตัดสินตัดสินได้เป็นประตูและหลังจากนั้นอีกแค่สี่นาทีมาคัสแรดฟอร์ดมายิงประตูให้แมนซิตี้พลิกกลับมานำ สองหนึ่ง แล้วก็เป็นประตูชัยไปเลยนะครับตอนนั้นก็ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ของซิตี้เริ่มจะสั่นคลอนนะครับแต่ในที่สุดน่ะซิตี้ก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างที่เราทราบกันและที่สำคัญคือได้สามแชมป์ด้วยและหนึ่งในสามแชมป์ที่ได้เป็นการเอาชนะแมนยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองนี่แหละใน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งเล่นที่เวมบลีย์นะครับวันที่สามมิถุนายนนะครับแมนซิตี้ชนะ แมนยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนั้นพระเอกของงานก็คืออินคายกูนโดอานซึ่งปัจจุบันย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดสัญญาแล้วไม่ต่อนะครับไปเซ็นฟรีกับบาร์เซโลนาวันนั้นกุนโดอานเหมาสองนะครับประตู หนึ่งศูนย์ นะครับนาทีที่หนึ่งเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยแมนยูมาได้ลูกจุดโทษบรูโน่แฟร์นันด์ยิงจุดโทษตีเสมอนะครับในนาทีที่สามสิบสามแต่ว่าอินคายกุนโดอานก็มาทำประตูชัยนะครับในนาทีห้าสิบเอ็ดนะครับให้แมนซิตี้ขึ้นนำแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์นี้นี่คือสามเกมหลังสุดที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วสรุปก็คือว่าแมนซิตี้ชนะสอง แล้วก็แมนยูชนะหนึ่งนัดนะครับทั้งสองทีมนะครับอยู่ในฟอร์ม ที่ดีในระดับไหนนะครับเรามาดูนะครับผลงานเอาในลีกก่อนนะครับห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ แมนยูไนเต็ดนะจริงๆถ้าดูห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามนะครับแล้วก็มีแพ้สองมีแพ้ไบรตัน หนึ่งสาม คาบ้าน แล้วก็ไปชนะเบอร์ดี้ หนึ่งศูนย์ ในการไปเยือนแล้วก็มาแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์หนึ่ง คาบ้าน จากนั้นนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ในบ้านซึ่งเป็นเกมพลิกกลับมาชนะเพราะได้สองประตูในช่วงทดเจ็บจากสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็เกมล่าสุดบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งดิโก้ดาโลรับบทเป็นฮีโร่ยิงประตูชัย สองหนึ่ง ขณะที่แมนซิตี้เนี่ยผลงาน ถ้าเอาเฉพาะห้าเกมหลังสุดก็ไม่ต่างจากแมนยูนะครับก็คือชนะสามแพ้สองนะครับมีมีชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ในการไปเยือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ในบ้านและนั่นคือจุดเปลี่ยนเพราะว่าพอชนะฟอเรสต์ในเกมนั้นน่ะพวกเขาเสียโรดรีนะครับกองกลางตัวสำคัญที่โดนไล่ออกในช่วงต้นครึ่งหลังและสามเกมที่โรดี้ติดโทษแบนซิตี้แพ้ ทั้งสามเกมนะครับซึ่งสองในสามเกมก็คือพรีเมียร์ลีกที่แพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์ หนึ่งสอง ในการไปเยือนแพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อหนึ่งนะครับอีกหนึ่งนัดที่แพ้คือการแพ้ นิวคาสเซิ่ล ศูนย์หนึ่ง ในฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับแล้วก็เกมลีกล่าสุดที่แมนซิตี้กลับมาเก็บชัยชนะได้ก็คือสัปดาห์ที่แล้วที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งสองทีมก็ ลงเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปมาเมื่อกลางสัปดาห์ชนะด้วยกันทั้งคู่ซึ่งเราไปดูนะครับผลงานทุกรายการในห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มที่แมนยูไนเต็ดนะครับ ก็มี แพ้พาเลซ ศูนย์หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกคาบ้านนะครับจากนั้นเนี่ยก็แพ้กาลาตาซาราย สองสาม คาบ้านในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับในพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดบุกชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง นะครับที่บรามอลเลนในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เกมกลางสัปดาห์นะครับที่เอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมา หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมที่ แมนยูก็ลุ้นหนักเลยนะครับมาได้ประตูขึ้นนำจากแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็ท้ายเกมมาเสียจุดโทษแต่ว่าอองเดโอนาน่าเซฟลูกยิงของจอร์แดนลาสัน ศูนย์หน้าของโคเปนเฮเกนได้ทำให้แมนยูเนี่ย ถ้าเอาทุกรายการตอนนี้ชนะมาสามเกมติดแล้วความมั่นใจน่าจะมาแล้วนะครับขณะที่แมนซิตี้นะครับเรามาดูห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทีมเรือใบสีฟ้านะครับก็มี แพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็บุกชนะ ไอ บี ไลป์ซิก สามหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีก ชนะไบรตัน สองหนึ่ง เกมพรีเมียร์ลีกในบ้านแล้วก็กลางสัปดาห์นะครับบุกไปเอาชนะยังบอย สามต่อหนึ่ง แม้ว่าจะเล่นบนพื้นสนามหญ้าเทียมแต่ก็ เอาตัวรอดด้วยการเก็บชัยชนะได้เป็นที่น่าสังเกตว่าเกมที่แพ้เนี่ยก็คือเกมที่ไม่มีโรดรีส่วนเกมที่มีโรดรีเนี่ยซิตี้ก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนี่คือผู้เล่นคนสำคัญนะครับของ แมนซิตี้จริงๆนะครับทีนี้ในเรื่องของแท็กติกนะครับแมนยูไนเต็ดตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าการวางแท็กติกการเลือกตัวผู้เล่นของเทนฮากนะครับเราไปดูสองเกมหลังสุดที่เทนฮากเลือกใช้ผู้เล่นแล้วก็การวางแท็กติกคือจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นหลักนะครับก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งเท่านั้นผมให้ดูเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่แล้วที่ไปชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับเขาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นอองเอลนาน่าหลังเนี่ยดิโกดาโลเล่นแบ็คขวาคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่เอแวนส์และแบ็คซ้ายเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟกลางรับเป็นโซยันอัมราบัตกับสกอตแม็กโทมิเน่และตัวรุกอันโตนี่นะครับบรูโน่แฟร์นันส์อยู่ตรงกลางทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดหน้าก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับ ทีนี้เกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่เล่นกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับคือสองเกมเนี้ยการ์ลอสกาเซมิโร่เนี่ย เกมหนึ่ง ติดโทษแบนเกมหนึ่งมีปัญหาในเรื่องของสภาพความฟิตก็เลยไม่มีกาเซมิโร่ อยู่ในทีมทั้งสองนัดนะครับเกมกลางสัปดาห์กับโคเปนเฮเกนเนี่ย ใช้โอนาน่าเล่นเป็นประตูแล้วก็ได้วาลานกลับมายืนเป็นเซนเตอร์คู่กับแม็กควายเพราะว่าเอแวนไม่สมบูรณ์นะครับดาโลเล่นแบ็คขวาและแบ็คซ้ายได้เซโคลิกิลอนฟิตกลับมาพอดีนะครับตรงกลางยังคงใช้อัมราบัตกับแม็กโทมิเน่แล้วก็ตัวรุกด้านบนก็เหมือนเดิมนะครับอันโดนี่บูโน่แฟร์นันมาคัสแรดฟอร์ดและลาสมุสลุนตรงนี้บอกอะไรครับ มันบอกได้ว่าตัวรุกเนี่ยเหมือนเขาจะล็อกไว้สี่คนนี้นะครับอันโตนี่บูโน่แฟร์นันแรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยลุน จะมีตรงกลางซึ่งน่าคิดเหมือนกันว่ากาเซมิโร่ถ้าฟิตเนี่ยจะกลับมาเล่นไหม เอริเซนจะสอดแทรกเข้ามาได้ไหมนะครับขณะที่กองหลังน่าจะยืนพื้นชุดนี้เพราะว่าดูจากองค์ประกอบทีมแล้วก็ตัวเจ็บเนี่ย อาจจะเหลือใช้อยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูทางฝั่งแมนซิตี้นะครับ ซีซั่นเนี้ยนะครับเป๊ปก็ปรับเปลี่ยนแท็กติกไปเรื่อยนะครับแล้วก็มีนักเตะบางคนที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะเจ้าหนูดิโก้ลูอิสมักจะได้โอกาส ลงเล่น แล้ว ถูกจับตามองมากว่าในเกมเนี้ย ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เนี่ยเขาจะได้โอกาสหรือยังเพราะถ้าย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วที่แมนซิตี้เจอแมนยูสามนัดเนี่ย สองนัดในพรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดใน เอฟ เอ คัพเนี่ยเป๊ปยังไม่ไม่ใช้ดิโก้ลูอิสมองว่ากระดูกยังไม่ถึงแต่ตอนนี้เหมือนเขา จะ กล้าใช้ดิโก้ลูอิสมากขึ้นแล้วก็ออกมาชมหลายๆครั้งว่าเล่นดีอย่างเกมกลางสัปดาห์กับยังบอยใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เล่นดีได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ถูกจับตามองมากเหมือนกันแต่ว่าแท็กติกตอนนี้มันก็เริ่มชัดเจนว่า จะเล่น คล้ายๆกับฤดูกาลที่แล้วนะครับคือตอนนี้พอตัวผู้เล่นมันเริ่มลงล็อกลงตัวนะจะเห็นแท็กติกที่ชัดเจนแล้ว สี่ สาม สาม แต่ว่าเวลาเป็นฝ่ายครองบอลก็จะยืน สาม สอง สอง สาม ซึ่งทั้งสองเกมหลังเนี่ยจะเห็นการเล่น แบบเนี้ยแท็กติกเนี้ยของซิตี้ชัดเจนเราย้อนกลับไปดูเกมที่ชนะไบรตันสามอ่ะสองประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ตำแหน่งการยืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สาม สอง สอง สาม นะครับประตูเกมที่เล่นกับไบรตันเนี่ยเซฟาเซฟานออเตกาลงลงเล่นนะครับแล้วก็สามเซนเตอร์เป็นคาเอลวอลเกอร์ มาเนวาคันจีแล้วก็ยอสโกกวาดิโอแล้วก็ดันจอห์นสโตนไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับโรดรีแล้วก็มีฮูเลนอาวาเลสกับแบโดซินวาเล่นเป็นกลางรุกเจาะตรงพื้นที่ half space ของคู่แข่งแล้วก็สามตัวรุกด้านบนฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาลันตรงกลางและทางซ้ายเป็นเชนิมี่โดกูนะครับนี่คือ line up ชุดที่เล่นกับไบรตันและซิตี้ชนะ สองหนึ่ง ส่วนกลางสัปดาห์ไปเล่นกับยังบอยมีการปรับเปลี่ยน ตัวผู้เล่นแต่แท็กติกตำแหน่งการยืนโดยเฉลี่ยเหมือนกันนะครับประตูกลับมาใช้เอเดซอนนะครับแล้วก็สามกองหลังอาคารจีนะครับซึ่งจะติดโทษแบน ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเนี้ย ได้เล่นนะครับ แล้วก็มีดูเบนดีอาสมีเนธานาเก้แล้วก็ดิโก้รูอิสนะครับที่กำลังโดดเด่นในตอนนี้ถูก จับเล่นในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับโรดรีแล้วก็มีมานุสนูเนส เล่นกับโควาชิตนะครับแล้วก็สามตัวรุกเชนมี่โดกูเออร์ลิงฮาลันแล้วก็แจ็คกิริตคือเกมนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่า ฮูเดนอาวาเลสกับฟิลโฟเดนนะครับเป็นแค่สำรองโดยเฉพาะ ฟิลโฟเดนเหมือนจะไม่ถูกใช้งานเลยมีกระแสข่าวว่าไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับแต่ นัดนี้ยังมีเวลาที่เขาจะเรียกความฟิตกลับมาเล่นได้ทันนะครับส่วนอาวาเรสเกมที่เล่นกับ ยังบอยเนี่ยถูกส่งลงไปตัวสำรองแล้วก็ถือว่าลงมาแล้วก็เล่นได้ดีและทั้งสองคนนี้ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะพร้อม สำหรับเกมนัดนี้นะครับนี่คือแท็กติกที่เราจะ น่าจะได้เห็น นะครับการวางแท็กติกของทั้งสองทีมน่าจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ความพร้อมล่าสุดนะครับของทั้งสองฝั่ง แมนยูไนเต็ดนะครับนัดนี้แน่นอนหนึ่งเนี่ยเจดอนซานโช ก็คงจะไม่ถูกใช้งานแม้ว่าจะมีข่าวว่าล่าสุดเขายอมขอโทษเอริกเทนฮากแล้วก็ตามแต่เทนฮากบอกว่ามันสายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็รอเวลาย้ายทีมครับเจดอนซานโชคนต่อมาที่ยังไม่พร้อมก็คือลิซันโดมาร์ติเนสที่กระดูกเท้าแตกต้องพักอีกหลายสัปดาห์นะครับ แอรอน วานบิซาก้าใกล้แล้วนะครับแต่ยังไม่พร้อมนะครับเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าลุคชอเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าก็ยังไม่พร้อมแต่เรลมาลาเซียมีข่าวบอกว่าซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับหลังจากที่หายเจ็บเข่า แต่น่าจะยังไม่มีส่วนเช่นเดียวกันกับอามัดดิยาโลมีก็แต่การ์ลอสกาซิมิโลนะครับซึ่งเขาไปเจ็บข้อเท้าจากการไปเล่นกับทีมชาติบราซิลมาแล้วก็ไม่มีชื่อเล่นในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่นัดเนี้ย ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะฟิตทันเพราะว่าเริ่มลงซ้อมได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วตั้งแต่วันจันทร์ ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับโคเปนเฮเกนเล่นไม่ได้เพราะติดโทษแบนเพราะฉะนั้นเกมนี้กาเซมิโร่น่าจะกลับมาและดูจากแนวโน้มเนี่ย กาเซมิโร่น่าจะมาเบียดใครสักคนหนึ่ง ในตำแหน่งกลางรับอะ ไม่เป็นโซเฟียอัมราบัตก็สกอตแม็กโทมิเนคนใดคนหนึ่งนะครับส่วนเอริกเซนเมสันเมาส์เนี่ย ก็ถูกจับตามองว่าน่าจะมีโอกาสไหมเพราะตอนนี้มีการวิเคราะห์ว่าปัญหาของแมนยูในในตอนนี้ ก็คือไม่มีคนขึ้นบอล จากแดนหลังแล้วก็แดนกลางนะครับปกติแล้วเนี่ย ตอนที่ทีมสมบูรณ์ลงตัวนะคนที่ขึ้นบอลจากแดนหลัง มีสองคนลุคชอกับ ลิซานโดมาร์ติเนสตอนนี้ไม่มีพอไม่มีปุ๊บเนี่ยการขึ้นบอลของแมนยูต้องใช้วิธีโยนยาวเป็นหลัก แล้วก็มักจะถูก ดักจับทางได้ก็จะ ทิ้งบอลยาวไปริมเส้นให้แรดฟอร์ดกับอันโตนี่เป็นหลัก มีคนเดียวที่พอจะลงมาทำให้เกมมันนิ่งแล้วขึ้นเกมได้ก็คือเอริกเซนแต่เอริกเซนก็ยังมีปัญหานะครับในการยืนระยะ ในเรื่องของการเล่นเกมรับซึ่งตรงนี้มันทำให้ เทนฮากต้องคิดหนักว่าเขาจะเลือก กองกลางเป็นใครซึ่งมีความเป็นไปได้ครับที่กาเซมิโร่อาจจะจับคู่กับโซฟิยัน อัมราบัตแล้วก็ตัวรุกเนี่ยอันโตนี่นะครับน่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงต่อนะครับเพราะมันมีการออกมาให้ข่าว ของนักข่าวคนหนึ่งที่เขาคุกวงในกับแมนยูว่า อันโตนี่คือลูกหลัก ของเอริกเทนฮากไม่ว่าจะมีเสียงซุบซิบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นอันโตนี่ยังไงนะครับแต่เทนฮากเชื่อมืออันโตนี่เหตุผลที่เขาเชื่อมือไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะเขามองอันโตนี่เนี่ย เล่นตามที่เขาสั่ง เล่นปกติครับ คนคุมทีมก็ต้องการใช้งาน นักเตะที่เขาสั่งได้ ให้เล่น แบบนี้นักเตะก็เล่นตามแบบที่เขาสั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันโตนี่ก็น่าจะได้เล่นต่อในตำแหน่งตัวรุกด้านขวานะครับเพราะฉะนั้นบรูโน่แฟร์นันด์ ก็เล่นตรงกลางทางซ้ายก็แรดฟอร์ดนะครับด้านหน้าเป้าก็หอยหลุนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงกลางน่าจะเบียดแย่งกันอ่ะสี่คนน่าจะได้ลงสองคนนะครับไม่เป็นกาเซมิโร่ อัมราบัตก็จะเป็นเมสันเมาส์กับเอริกเซนซึ่งสองคนหลังเนี่ย นะครับ อาจจะ นั่งก่อนนะครับเมาส์เอริกเซนแล้วอาจจะลงไปถึงสกอตแม็กโทมิเน่ผมเชื่อว่ากาซิมิโร่กับ อัมราบัตน่าจะได้โอกาสก่อน และแผงหลัง back four น่าจะเป็นชุดเดิม ที่เล่นกับโคเปนเฮเกนก็คือเรกีลอนเล่นแบ็กซ้าย แบ็กขวาก็ดาโลและคู่เซนเตอร์นะครับ วารานกับแม็กควายซึ่งตอนนี้แฮร์รี่แม็กควาย กำลังเป็นฮีโร่ของแมนยูนะครับมี สอง คนที่เป็นฮีโร่ตอนนี้ก็คือแม็กควาย แล้วก็อองเดโอนาน่านะครับกลับมาเป็น ซูเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่งที่ที่น่าจะใช้คำว่าเป็นฮีโร่ก็ได้ก็คือสกอตแม็กโทมิเนและ สาม คนนี้ก็ถูกแฟนแมนยูมองว่า ไม่เหมาะที่จะเล่นให้กับแมนยูแต่กลายเป็นว่า สาม คนนี้ตอนนี้ กำลังทำให้ทีมนะครับ ลงเล่นด้วยความมั่นใจนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกมนี้ อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์เป็นสีแดงก็ได้นะครับทีนี้มาดูทางฝั่ง แมนซิตี้บ้างนะครับแมนซิตี้ในเกมนี้นะครับก็จะ หมดสิทธิ์ใช้งานหนึ่งก็คือมาเนลอาคันจีนะครับโดนไล่ออกในเกมกับไบรตันก็จะโดน โทษแบนหนึ่งนะซึ่งเป๊ปก็เลือกใช้อาคันจีไปแล้วในเกมกับยังบอยไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเกมนี้ เขาก็จะกลับมาใช้คายวอลเกอร์นะครับรูเบนดีอาสแล้วก็ยอสโกควาดิโอเหมือนกับวันที่เล่นกับไบรตันนั่นแหละนะครับแล้วก็จอห์นสโตนอ่าน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวตัวรับตรงกลางกับโรดรี ทีนี้ประเด็นก็คือดิโก้ลูอิสนะครับที่กำลังเล่นดีเนี่ย มีข่าวมาว่านะครับ อาจจะมี big surprise ลูอิสอาจจะได้เล่นถ้าหากว่าฟิลโฟเดนไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยซึ่งลูอิสเล่นหลายตำแหน่งมากเล่นแบ็คขวาก็ได้ เล่นกองกลางตัวรับก็ได้เล่นกองกลางด้านขวา ก็ได้มีการพูดถึงว่าอาจจะได้เห็นลูอิสสัมผัส เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก็ได้นะครับแต่ผมประเมินดูแล้วนะครับฟิลโฟเดนน่าจะ ฟิตสมบูรณ์พอสำหรับเกมนี้อัลวาเรสก็น่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมกับการเอาซาร์เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงและ อีกหนึ่งคนที่น่าจะได้เล่นในเกมแมนเชสเตอร์แมตช์เป็นหนแรกก็คือเชเรมี่โดกู คนที่น่าจะหลุดก็คือแจ็คกีริตเริ่มมีการวิเคราะห์กันว่าด้วยแท็กติกการเล่นของเป๊ปในซีซั่นนี้ ตัวรุกริมเส้นต้องเป็นนักเตะที่เลี้ยงลุยกินตัวได้ดีและตอนนี้เชเรมี่โดกูกับฟิลโฟเดน เริ่มจะตอบโจทย์ได้มาว่าแจ็คกิริตเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นแจ็คกิริตนั่งในเกมนี้และคนหนึ่งที่จะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ก็คือแบร์นาโดซินวาซึ่งคงจะ ไม่เล่นตัวริมเส้นจะมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวข้างในนะครับคนที่น่าจะหลุดไปเป็นตัวสำรอง ถ้าถ้าเทียบจากเกมที่เล่นกับโค ยางบอยก็คือมาโตโควาชิตนะครับ มานุสนูเนส น่าจะหลุดนะครับนอกนั้นก็จะกลับมาเป็นชุดใหญ่ซึ่งโครงสร้างหลักๆน่าจะไม่ต่างจากวันที่เล่นกับไบรตันมากนักมีประตูนี่แหละที่จะกลับมาใช้ เอเดซอนโมราเอสแทนที่ของเซฟานออเตกาเพราะฉะนั้น line up ที่เราน่าจะได้เห็นนะครับน่าจะเป็นชุดนี้นะครับเราไปดูกันนะครับ line up ของ ทั้งสองทีมในเกมในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับ แมนยูไนเต็ดนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูก็เป็นอองเดโอนาน่าส่วนกองหลังแบ็คขวาเป็นดิโกดาโลคู่เซนเตอร์นะครับราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คซ้ายก็เป็นเซโกเลกิลอน กองกลางตัวรับเป็นกาลอสกาเซมิโรกับโซจันอัมราบัตตัวรุกอันโตนี่อยู่ด้านด้านขวาตรงกลางเป็นบรูโน่แฟร์นันส์ทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็คือลาสมุดฮอยลุนนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับ สาม สอง สอง สาม ประตูเป็นเอเดซอนโมราเอสกองหลังนะครับ ไคล์วอลเกอร์ ลูเบนดิอาสยอตโกกวาดิโอกลางรับเป็นจอห์นสโตนกับโรดิโกเอนาเดสโรดีกลางลุกนะครับ ฮูเดนอาวาเรสอยู่ทางขวาตรงทางซ้ายเป็นเบร์นาโดซินวาและก็สามตัวรุกด้านบนครับฟิลโฟเดนอยู่ทางขวาตรงกลางเป็นเอริงฮาลันและทางซ้ายก็คือ เชเรมี่โดกูนะครับสำหรับผู้ตัดสินในเกมคู่นี้ พอเทียนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินมือดีระดับต้นๆของ พรีเมียร์ลีกนะครับนัดนี้ถูกจับตามองพอสมควรนะครับโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดที่ชนะมาสามเกมติดว่าจะต่อยอดไปได้อีกหรือไม่และที่ ถูกพูดถึงไม่น้อยก็คือเรื่องของการดวลกันระหว่างสองกองหน้านะครับทางฝั่งหนึ่ง ของแมนยูก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับ เริ่มเริ่มต้นหวือหวาแต่ช่วงหลังก็ค่อนข้างฝืดนะครับแต่ ว่ากันว่าต้องรอเวลา เมื่อ ไหร่ที่เขาจับจังหวะได้สกอร์ก็น่าจะไหลมาเทมาที่จะต้องดวลกับกองหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือเออร์ลิงฮาลันมีช่วงหนึ่งที่ drop ลงไปแต่ตอนนี้ ฮาลันกลับมายิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ประตูที่ยิงยังบอยได้ในเกมเมื่อกลางสัปดาห์เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาก็รู้สึก โล่งอก สบายใจที่เออร์ลิงฮาลันกลับมาคืนฟอร์มเก่งแล้วเป๊ปให้สัมภาษณ์ไม่น่าสนใจบอกว่า รู้สึกว่าหลายๆคนก็พยายามที่จะใช้คำว่าแช่ง หรือว่า พยายามที่จะลุ้นให้ฮาลันล้มเหลวยิงประตูไม่ได้แล้วก็มีบางส่วนที่ที่พยายามจะลุ้นให้ฮาลันยิงได้เยอะๆบางคนบอกว่ายิงได้ไม่ถึง สาม สี่ลูกถือว่าล้มเหลวแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติครับที่จะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำได้ทุกนัดแต่ตอนเนี้ยเป๊ปบอกว่าเขาก็ดีใจด้วยกับการที่ฮาลัน เรียกความมั่นใจกลับมากลับมาคืนฟอร์มเก่งฮอยลุน ช่วงหลังยิงไม่ค่อยได้ฮาลันกลับมายิงแล้วนะครับแล้วก็องค์ประกอบทีมโดยรวมก็อย่างที่เห็นนะครับต่างฝ่ายต่างก็จะมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าซิตี้อาจจะดูดูแล้วเริ่มมีความพร้อมแล้วก็ลงตัวมากกว่าบวกกับการเล่นของ แมนยูไนเต็ดช่วงหลังเนี่ยมันยังไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วปัญหาอย่างที่บอกไว้นะครับก็คือการขึ้นบอลจากหลังขึ้นมาตรงกลางเนี่ยเป็นปัญหาทั้งรุกและรับขณะที่แมนซิตี้พอได้โรดี้กลับมาตรงกลางคือจุดแข็งส่วนสถิติในการดวลกันของสองคนนี้นะครับเทนฮากกับ เป๊ปกวาร์ดิโอลานะจริงๆสองคนนี้ก็ดวลกันมาสามครั้งนะครับก็คือฤดูกาลที่แล้วนี่แหละเป๊ปเป็นฝ่ายชนะไปสองแล้วก็เทนฮากชนะหนึ่งส่วนสถิติระหว่างเป๊ปนะครับในการคุมทีมแล้วเจอกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งก็นับตั้งแต่สมัยเขาคุมบาร์เซโลนานะครับ บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ปรากฏว่าเป๊ปดวลกับแมนยูไนเต็ดมาทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดนะครับเป๊ปเป็นฝ่ายชนะ สิบสาม นัด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ เจ็ด สถิติโดยรวมเนี่ยมันก็เอียงไปที่เป๊ปแล้วก็แมนซิตี้แต่อย่างที่ผมได้คุยให้ฟังไว้นะครับว่าเจอกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วที่โอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูเป็นฝ่ายชนะลูกเกมก็ไม่ได้เล่นดีแต่พวกเขามี passion มีเสียงเชียร์จากแฟนบอลในสนามและสามเกมหลังสุดเนี่ยแมนยูชนะคู่แข่งมันอาจจะแบบ ทุลักทุเลแต่ก็ผ่านมาได้แล้วก็หลายๆคนก็กำลังเล่นดีตรงเนี้ยผมว่ามันก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกมคู่นี้มันยากต่อการ คาดเดาแต่อย่างไรก็ตามถ้ามองในพื้นฐานของการเล่น เป็นเกมความแน่นอนความหลากหลายในการเข้าทำความเหนียวแน่นในการเล่นเกมรับบวกกับตรงกลางของซิตี้ที่มันดูแข็งแกร่งกว่านะครับส่วนตัวครับมุมมองผมผมก็คิดว่าเกมเนี้ย มันน่าจะจบลง ด้วย ชัยชนะของแมนซิตี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในสายตาผมผมมองว่าจบเกมนี้แมนเชสเตอร์จะเป็น สีฟ้านะครับส่วนมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีแดงหรือจะเป็น สีที่ออกมาผสมผสานก็คือเสมอกัน ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง น่าจะมีคำตอบนะครับส่วนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้คิดเห็นประการใดมีมุมมองอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความเห็นกัน เข้ามาได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ดูฟุตบอลคู่นี้อย่างสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนี่คือ ทั้งหมดของเกมคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับแมนยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับก่อนจบก็ทิ้งท้ายอีกครั้งสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยและถ้าไม่อยากพลาดคลิปการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้สไตล์นี้นะครับกับช่องนี้ก็กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งไว้ด้วยนะครับและ สามารถที่จะร่วมสนับสนุนเพจและก็ช่องผ่านสามช่องทางนะครับทั้งทาง Super Chat Super Sticker แล้วก็ผ่านทาง คิว อาร์ Code ได้ส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วครับในช่วงเดินลงสนามและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน Big Match คู่ต่อไปรวมไปถึงตามดูหงลงเล่นในเกมต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ